ปฏิบัติการดูแลผิวด้วยสามกลไกพิเศษเติมน้ำให้ผิวเสริมโครงสร้างผิวล็อกความชุ่มชื้นด้วยกิฟฟ e รีนไฮยาซุปเปอร์คอนเซนเทรตซีรัมซีรัมเพื่อการดูแลผิวอย่างเข้มขน้นอุดมไปด้วยสารสำคัญในปริมาณที่เข้มขน้น ทั้งเ a t u r ร l ลไฮยาลู n รอนรและไฮยาลู o รอ 3D Complex เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ผิวมากเป็นพิเศษผสานคุณค่าของ Peptide Complex เพื่อมอบผิวใหม่ให้แลดูอ่อนยาวแข็งแรงและเซ r a m i d คอมเพล็กซ์ล็อกความชุ่มชื้นเสริมแบรเรียร์ให้ผิวโดยใช้เทคโนโลยี Advanced Hyal s e r a บ Booster เพื่อบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกและตรงจุดทำให้ผิวอิ่มน้ำริ้วรอยแลดูจางลง ดูแลผิวอย่างเข้มข้นขั้นสุดเพื่อผิวสมบูรณ์แบบ g i f e r i n e Hyaluronic Super c o n c e n t r a t e Serum